น็อตโตะและจังหวัด Chiang mai กับการเดินทางเส้นทางสายไส้อั่วคาเฟ่ที่ฟินมากในช่วงฤดูฝน แล้วก็โรงแรมที่เรียกได้ว่าคุ้มมาก คลิปนี้ต้องดูบอกได้เลย Chiang mai เจ้ารออยู่ค่ะ เราก็บินโดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์สนะคะ บินลงมาถึงจังหวัด Chiang mai เรียบร้อยแล้ว สะดวกสบายยิ่งกว่าเหนือสิ่งอื่นใด อิ่มท้องอิ่มใจมีความสุขคุ้มค่าตื่นมากๆ เดี๋ยวบอกนิดนึงว่าน้องโตมาช่วงนี้เที่ยวในช่วงวันธรรมดาเนาะช่วงวันธรรมดาเนี่ยเชื่อว่ามีอะไรดีๆซ่อนอยู่เยอะแยะ เป็นเรื่องราวคุ้มๆแบบคุ้มค่าตื่นนะ จะบอกให้แบบนั้น ก็บินลงมาถึงคุ้มกันต่อเลย เราเช่ารถเที่ยวค่ะแน่นอนเราเช่ารถจาก Hertz Thailand นะคะ ที่สำคัญคือความคุ้มตรงนี้เรามีโค้ดโปรโมสำหรับแฟนรายการขึ้นให้ตรงนี้ ไม่รู้จะคุ้มยังไง เพราะว่าราคาเริ่มต้นแบบ 700 กว่าบาทอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่ใช้โค้ดนี้ก็อย่าลืมกดเป็น Subscriber ให้ช่องนโตะทาง YouTube ด้วยนะคะ ใครที่มาสาย Facebook ก็อย่าลืมเข้าไปในส่วนของตรงแฟนเพจของเรา Make Away คุ้มค่าตื่นนะคะ ก็รถที่เห็นนี่ก็จะมีหลากหลายนะคะ จะเป็นอย่างรถเล็ก จะเป็นแบบว่ารถใหญ่อะไรเงี้ย SUV อะไรเงี้ยก็จะมีครบถ้วนเลย จะเช่าที่ไหนก็ตามแต่เราคืนสาขาอื่นได้นะ ส่วนในเรื่องของสายการบินให้ข้อมูลนิดนึงหน่อยดีกว่าว่าสำหรับสายการบินบางกอกแอร์เวย์ที่เราบินมาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับกระเป๋าที่ให้น้ำหนักมาเลยเนี่ย 20 กิโล คือซื้อตั๋วมาพร้อมน้ำหนัก 20 กิโล ใครจะมาจัดเต็มเสื้อผ้าขนของขนอะไรก็ว่ากันไปเต็มที่กันไปเลยนะจ๊ะแล้วบริการก่อนขึ้นเครื่องขึ้นเครื่องไปแล้วก็ยังมีบริการอาหารเครื่องดื่มครบถ้วน แล้วก็อย่าลืมสมัคร Flyer Bonus นะคะ ถ้าใครจะคุ้มกันที่สุดเนาะเพราะว่าสามารถเอาแต้มเนี่ยไปแลกตั๋วลดราคาตั๋วที่พักอะไรเยอะแยะซึ่งถ้าดูใน Make Away คุ้มค่าตื่นของเราเนี่ยก็จะเห็นว่าโตะแบบหลาย ๆ ที่ก็ไปเที่ยวแบบที่พักแบบฟรีไปเลย พร้อมแล้วครั้งนี้ไม่ได้มาเที่ยวแค่จังหวัด Chiang mai เราจะเที่ยว Chiang mai แล้วก็เที่ยวลำพูนคู่ไปด้วยกันเลย คุ้มไหมล่ะ คุ้มยิ่งกว่าเที่ยววันธรรมดาก็คุ้มแล้ว แล้วก็เที่ยวมาทีเดียว 2 จังหวัดเลยจ้ะ Chiang mai ลำพูนวู้ฮู้พร้อมแล้ว ระหว่างทางเนี่ยใครที่มาเชียงใหม่อยากมาสายแบบท่าหน้าน้ำแบบนี้เขาก็จะมาล่องแก่งกันแบบนี้เนาะมีปางช้างเยอะแยะมากมายค่ะคือธรรมชาตินี่คือว่าจัดเต็มเส้นนี้ถ้าใครมาท่องเที่ยวตรงนี้คือแม่แตงอย่างที่เราเนี่ย Stay Wild เนี่ยเขาจะมีทั้งที่พักมีทั้งzipline ล่องแก่งเล่นน้ำกับน้องช้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีคาเฟ่มีห้องอาหารอยู่ตรงนี้ สวยงามมากเป็นเชียงใหม่ในธรรมชาติที่สวยงามเลยแหละเราก็จะไปกันที่ไส้อั่วที่โนโตะเฝ้ารอคือไส้อั่วบ้านอิฐนะก็ต่อจากเส้นทางนี้ไปมาดูกันซิว่าความธรรมชาติของที่นี่เนี่ยทำไมเราถึงจะต้องหยุดพักหาเรื่องต้องกินต้องอะไรสักอย่างนึงแหละเขาดังอยู่แล้วนะที่เนี่ยแต่น้องโตไม่เคยมาเราจะเห็นว่ามีที่พักต่างๆเนาะซึ่งก็จะติดกับเนี่ยเห็นวิวเทควิวอย่างนี้เลยสวยมาก เขามีตรงสะพานไม้ไผ่นั้นสวยเนอะนี่อุ้ยเหมือนแบบว่าแดนฟ้าแดนสวรรค์น่ะคือแบบสวยมาก เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง แม่แตงสวยไหมดู สวยมากก็ถ้าใครมากันนะคะตลอดเส้นทางนี้แม่แตงเนี่ยมาจากในเมืองที่พักเราก็ประมาณ40 นาทีเผื่อว่าจะแวะที่นั่นที่นี่ต่างๆนานากิจกรรมก็มีระหว่างทางไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะมาอาหารทานเครื่องดื่มแนะนำเลยที่นี่เนาะ Stay Wild เขามีที่พักกิจกรรมต่างๆเยอะมากครบถ้วนอ่ะไปเราไปกันต่อ จากคาเฟ่ค่ะนี่ก็ระหว่างทางไปที่ไส้อั่วเนาะนี่เราจะเห็นแบบน้องช้างเต็มเลยปางช้างเยอะมากค่ะแม่แตงเยอะมากๆจริงๆแล้วก็มีระหว่างทางสวยงามแบบนี้นะ ตรงนี้คือไส้อั่วบ้านอิฐจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโดยพิกัดมาจากฝั่งตัวเมืองเนี่ยแค่ประมาณสัก30 โลนี่คือเส้นทางไปเข้าเมืองเชียงใหม่แล้วเราทำเส้นทางถ้าใครเที่ยวใครจะแวะคาเฟ่ขี่ช้างล่องแก่งมันน่าจะมาถึงประมาณเที่ยงบ่ายเราก็จะมาถึงก็จะมาทานที่นี่ได้ไส้อั่วบ้านอิฐเป็นไส้อั่วที่เรียกได้ว่าญี่ปุ่นเคยมาแล้วแบบเฮ้ยคือมันจะ Amazing ขนาดนี้ที่เนี่ยเขาบอกว่าไส้อั่ว เรียกเป็นกะรัต8 กะรัตอะไรก็ว่ากันไปแล้วมีมันน้อยมันมากมันต้องมากินน่ะปลาตับหมูอะไรเงี้ยคือ
ไปดูเลยดีกว่าไหม
คือมันต้องมากินน่ะ ขออนุญาตเลยค่ะ ถามถึงถิ่นคือไม้กระหลัดคือ
มันมาจากไม้ด้นหัวไส้อั่วครับเป็นไม้กัดอะไว้กันไส้ไหลออกมามันมีหลายรสเนาะเวลาย่างมันจะปนกันทีนี้เอาไม้กระดาษมาหมายไว้
อ๋อ เพื่อให้เป็นการบอกว่าเราเป็นรสชาติไหน
ใช่ครับ
เอ๊ะ สุดยอด ต้องลองพื้นฐานเลยคือ
ดั้งเดิมจะเป็นพริกแห้งครับ
พริกแห้งไหมฮะหรือว่า พริกแห้งเนาะ
ครับพริกแห้งสูตรดั้งเดิมพริกสดจะเผ็ดน้อยที่สุดครับส่วนกระดูกอ่อนนี่ส่วนใหญ่จะเขากินเป็นกับแกล้มกัน
เราก็ย่างตรงนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับย่างใหม่ทุกเช้าเลยครับ
ที่ห่อๆนั้นที่อันนั้นเขียวๆ
อันนั้น เขาเรียกว่าแอบครับ
แอบ
มีแอบปลาซิวปลาดุกคล้ายๆห่อหมก
คือ feeling แบบอ๋อห่อหมก แล้วเอาไปย่างตัวน้องตัวอยู่กรุงเทพนี่คือสั่ง
สั่งได้ครับ
ส่งไหมคะได้เนาะ
add ไลน์มาก็ได้หรือใน Facebook ก็ได้
จบเลยตรงนี้ ไม่กี่วันก็ถึงมั้ง2 วันอะไรอย่างงี้มั้งคะ
ก็ถ้าส่งวันนี้ก็ถึงพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ โอ้ยทำสดถึงพรุ่งนี้เลย
ครับผม
เครื่องคือแบบหอมแบบมากไร้มันก็จะมีความเนื้อมากกว่าอันนี้คือพริกแห้ง The best ข้างนอกแบบแห้งข้างในเป็นแบบหอมเครื่องอะสมุนไพรอะเผ็ดกำลังดีค่ะเขาก็จะมีแบบเครื่องต่างๆชัดอันนี้คือตับหมูบอกว่าอันนี้เยี่ยมใช้คำว่าแบบโห Amazing ก็เราไม่เคยกินนะไม่เคยกินไส้อั่วตับหมูอะไรนี่ครั้งแรกในชีวิตเพราะไม่เคยเห็นที่ไหนเลย นัวไม่รู้ใช้คำว่ายังไงอะแต่คนที่จะกังวลว่าบางคนไม่ชอบกลิ่นตับ ไม่มีกลิ่นนั้นมันมีความแบบความมันไม่ใช่มันอย่างนั้นนะคะเป็นแบบนัวบอกไม่ถูกเยี่ยม ชมแล้ว เอาจริง texture ของตับมีอยู่ในนี้รสชาติจะมนกว่าสุดยอดสมควรควรแล้ว อร่อยมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ตอนนี้คือ
ภาษาเหนือเรียกว่าจิ้นส้มมกจิ้นแปลว่าเนื้อไงครับส้มก็แปลว่าเปรี้ยวหมกก็คืออาการไปย่างไปหมก
แหนมย่างอย่างนั้น อันนี้ชอบกินเปรี้ยวชอบแบบพวกสายไส้กรอกอีสานเปรี้ยวอะไรอย่างนี้นี่คือแบบว่า love ไส้อั่วตับเนี่ยคือมันไม่เคยเกิดมาเจออะไรอร่อยแบบนี้มาก่อนอร่อยมาก
เอ อขอบคุณครับ เดิมไปสู่พี่สาว
อ๋อค่ะ
มาประยุกต์มาให้มันเพิ่มพ่อเป็นประธานโอท็อปจังหวัด Chiang mai
วู้
คนแรก แต่มาสร้างทำถนนคนเดินทุกวันเนี่ยที่เกิดอยู่เนี่ยในส่วนของเราเนี่ยก็เราก็ทำเรื่องไส้อั่วที่บ้านทำโรงงานอิฐและเจ๊ง
สุดยอด จ้ะ โอ
ปี้ 40 ก็เลยหานู่นนี่ทำก็เริ่มทำน้ำมะนาวแล้วก็ไส้อั่วเกือบ30
จ้ะ
ปีเนาะ
เราเริ่มตั้งแต่30 ปีมาแล้ว
เกือบ 30 ปีแล้วแล้วทีนี้ไส้อั่วเนี่ย คำว่าอั่วเนี่ยเอาอะไรอ่ะคุกปรุงแล้วเอาไปยัดไว้ข้างใน อั่วคือเอายัดเข้าไปข้างในมันจะมีหน่ออั่ว
อ๋ออั่วคือการยัด
ก็เหมือนว่าเราปรุงอาหารปรุงหมูสับเป็นข้าวหน่ออั่ว
จ้ะ
เราไปทอดคราวนี้เรายัดไว้ในไส้ ของที่ปรุงหมูที่ปรุงเป็น
ต่างๆค่ะ
รสชาติไส้อั่วเนี่ยเราก็ยัดในไส้เขาเรียกว่าไส้อั่ว
ค่ะ อ๋อ
ถ้าไปยัดในหน่อเรียกหน่ออั่ว
อ๋อ
ถ้า ไว้ในดอกเขาก็เรียกว่าดอกอั่วอะไรเงี้ย
อ๋อคืออั่วคือแบบนั้น
เป็นลักษณะครับว่าอั่วคืออย่างนั้น original ของไส้อั่วเนี่ยนะเขาจะปิดหัวท้ายด้วยไม้กลัดกำเมืองว่าไม้กลัด
อืม
เขาบอกเฮ้ยคำดีเว้ย <laughs> ก็เลยกลัดกับเป็นกลัดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ค่ะโอ้เจ๋งมาก
มันความหมายมันเดียวซีรีส์ใหม่ไข่ผำเป็นไส้อั่ว superfood
หนูงั้นหนูก็ต้องลองสั่งมาชิมไหม
มียังเอ้ยมีก่อนเอาไปจิ้มเลยเอาไปจิ้มเลยไม่ต้องสั่ง Green Caviar Spicy Sauces ส่วนใหญ่ลูกค้าเป็นนักท่องเที่ยวฝรั่งเราก็ต้องพูดใช้ภาษาอังกฤษ ถูกมั่งไม่ถูกมั่งเลย
จ้ะเรา
เราไม่
คนเราสื่อสาร
พอขอให้สื่อสารให้มันกินก็ใช้ได้
ทางหัวใจใช่ใช่ค่ะใช่นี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 ่
รับ ด้วย อันนี้ซีรีส์ 8 สีของผำเนี่ยคือมันจะออกเขียวๆลองชิมดู
ขอบคุณค่ะ อุ้ยมันมี
ประมาณนี้ มันจะมีนิดๆ
นิดนิดปลายปลาย
ถ้าไม่นั่นจริงๆก็จะไม่รู้สึก
ไม่รู้สึกแต่ถ้าคน
เพราะว่าเราใส่ไม่เยอะไส้อั่วบ้านอิฐเราก็จะ apply ไปสู่เรื่องของ herb แล้วก็ plant based
หนูรู้สึกว่าเราทานไส้อั่วเหมือน herb จริงเป็นสมุนไพรใช่ไหมคะพ่อเพราะทุกอย่างเครื่องข้างใน
ใช่ มันเป็นประโยชน์ เขาเรียกอาหารเป็นยาใช่ไหม
ค่ะอาหารเป็นยาค่ะ
ใช่ไหมคืออย่าว่าแต่กระแสเลยเราควรจะขับเคลื่อนด้วยซ้ำไปเพราะว่าประเทศไทยทั้งโลกแล้วกัน
จ้ะ
เรากิน ของที่มีของแถมมาตลอด
ค่ะ
เบาหวานไขเยอะแยะไปหมดเลยตับไต
จ้ะ สุดยอด
อะไรเงี้ยของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะ
อ๋อเหรอคะ หนูสั่งไปแล้วหนูเช่าช่องฟิต
กรุงเทพวันเดียว ได้อย่างนั้นอ่ะ
ได้ไหมคะได้ใช่ไหมคะหนูเชียร์ขาดใจเลยนะไส้อั่วเนี่ยเราต้องดังสู่ระดับโลกนะ
ได้ ตอนนี้ก็กำลังจะขับเคลื่อนหมู่บ้านเราในเรื่องของ พลวัตเรื่องอา
จ้ะจ้ะ
หารที่เป็นประโยชน์เนาะเห็นป้ายนะ อันนี้เป็นแบรนด์ของหมู่บ้านดงบาลันดงไส้อั่วคือเป็นหมู่บ้าน
จ้ะ ดงบาลัน หมู่บ้านชื่อหมู่บ้าน
ดงไส้อั่วมันเป็นย่านเป็นหลงเป็น
จ้ะจ้ะรวมเป็นจุดศูนย์กลางเยอะๆ
อย่างเงี้ยส่งเสริมให้ลูกหลานทำไส้อั่วมีไม่ต่ำกว่า15แบรนด์จะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยในหมู่บ้านเราเนี่ยแหละ
จ้ะ
แล้วเปิดตัวปีนี้
เอ๊
หนาวเนี่ยยังไงก็ฝาก
แน่นอนค่ะ
มาเที่ยวกันหน่อย
มาค่ะอยากให้มากัน
อ้าวนั่งกินกันต่อ
ค่ะ
<laughs>
มาถึงแล้ว ใกล้นะเอาจริงก็คือตรงไปผ่านสนามกีฬา700 ปีก็จะเจอนั่นแหละไส้อั่วเรา30 กิโลคือใครที่เป็นแบบสายเที่ยวเส้นนั้นน่ะแม่แตงก็คือปางช้างเยอะที่สุดแหละ บอกในประเทศไทยแล้วมั้งเอาเป็นว่าถ้าในเชียงใหม่เยอะที่สุดค่ะแล้วก็คาเฟ่เยอะแยะมากมาย มาถึงโรงแรมของเราน้องโตแนะนำที่นี่นะคะคือศิลป์เป็นเรื่องราวของที่พักที่เกี่ยวกับเรื่องของศิลปะ โสตประสาททั้ง5เซนส์นี่อย่างนี้จริงเราจะได้ไปรีวิวพร้อมๆกันที่สำคัญคือตอนนี้เรามาถึงประมาณ4 โมง เราตกเลือกที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเช็คอินเวลาไหนเช็คเอาท์เวลานั้นคือถ้าใครมาถึงสมมุติว่าบินมาถึง8 โมงเช้า9 โมงเช้าแล้วก็จะเข้าโรงแรมเลยก็เช็คอินได้และเช็คเอาท์เวลานั้นด้วยคือเขาเรียกว่าใครที่สายแบบ พักผ่อนอันนี้คือชัวร์ๆแล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยนะตกมาถึง4 โมงก็เช็คอิน แล้วก็พอตอนที่เราเช็คเอาท์เราก็เช็คเอาท์สัก4 โมงอะไรเงี้ยเราก็ทำได้แล้วก็อาหารเช้ามีทั้งวันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโซน ก็เป็นล็อบบี้นะคะเช็คอินที่นี่เลยใช่ไหมคะเราเช็คอินที่นี่เนาะกว้างมากเนอะ อันนี้คือเรามีกี่ชั้นคะของเรา มี5 ชั้นกี่ห้องห้องพัก 80 ห้องแล้วเขาบอกว่าเตียงใหญ่ ก็ปกติคืออย่าง king size ก็เป็น king super king อันนี้คือเช็คอินเวลาไหนเช็คเอาท์เวลานั้นสมมติเนี้ยตอนนี้ต้องตกประมาณ4 โมงเท่ากับว่าเช็คเอาท์ก็คือ อ๋อเหรอคะดีมาก24 ชั่วโมงแล้วเรื่องของอาหารเช้าทั้งวี่ทั้งวันเหรออย่างนั้นเหรอคะ
จะเป็น all day breakfast
all day breakfast เนอะเพราะบางคนแบบตื่น10 โมงอย่างเงี้ยก็คือสามารถ
ถ้าเป็นตรงนี้เราจะมี breakfast ตั้งแต่6 โมงครึ่ง
breakfast 6 โมงครึ่งถึง 10 โมงครึ่งหลังจากนั้นก็คือสามารถที่จะเหมือนออเดอร์ไปในห้องอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะจำลองการตื่นสายหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าเราคือก็กำลังเตรียมเนาะเตรียมจะถ่ายทำเซตแบบนี้แล้วก็คือเราก็เข้าใจแหละว่าเป็นแบบอาหารเช้าที่น้องโตบอกว่าน้องโตจะสั่งเข้ามาทานอันนี้ตามหลักของจริงซึ่ง เมื่อเห็นแล้วก็คือรู้สึกตกใจก็เลยอยากจะแบบ record ให้เห็นกันไปเลยในความเป็นจริงว่าเราก็เสิร์ฟแบบนี้แหละใช่ไหมคะทุกคนก็ขึ้นมาเสิร์ฟแบบนี้
ขออนุญาตนะครับ
นี่คือเซตข้าวต้ม oh my god
ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้แหละประมาณใหญ่โตเลยอ๋อที่นี่เขาเน้นแบบว่า
ใช่ครับ
super big size ทุกอย่างเนาะก็คือ combo set ทุกอย่างขอบคุณมากนะคะอันนี้คืออ่ะเครื่องดื่มเราก็เลือกได้เนาะแล้วก็อาหาร3เซตก็จะมีอย่างที่เห็นนี้คือจะเป็นเราต้องเลือกอันนี้คือเซตของแบบ western นะก็แบบว่าอาหารฝรั่งพูดง่ายๆนะคะแล้วก็จะมีเป็นแบบข้าวต้มแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเซตแบบอาหารเหนือน้ำพริกหนุ่มแล้วก็จะเป็นไข่กระทะแล้วก็อันนี้จะเป็นขนมมีขนมหวานเนอะเอาจริงๆคือโนโตะนะคือถ้าลงไปทานข้างล่างอะ ทานน้อยกว่านี้เยอะ คือถ้าจะเป็นตักข้าวต้มดิฉันก็อาถามได้เลย ก็อาจจะเป็นข้าวต้มและไข่เค็ม ถ้าเป็นเซตนี้ก็น่าจะตกไปที่สลัดมะเขือเทศใช่เอาไส้กรอกสิทธิ์อาหารเช้าที่ว่านี่ยังไงน้องโตะเช็คอินวันนี้ใช้ได้เลยหรือเปล่า ใช้ได้เลย เราจะพักกี่คืนก็ตามแต่1คืน2คืน3คืน4คืนก็ตามแต่อาหารเช้านับตามนั้นตามจำนวนน้องโตะพัก3คืนใช่ไหมน้องโตะใช้สิทธิ์อาหารเช้าวันนี้ เช็คอินใช้อาหารเช้าวันนี้เพราะฉะนั้นคือพรุ่งนี้น้องโตะก็จะใช้ไม่ได้บางคนอะแบบมี plan อย่างพรุ่งนี้น้องโตะจะไปลำพูนเนาะซึ่งก็จะออกเช้าซึ่งแบบน้องโตะก็ไม่ทานอาหารเช้าแบบ7 โมงอะไรอย่างงี้ถ้าโดยทั่วไปโรงแรมเสียสิทธิ์แล้วนะก็คือออกไปแล้วถูกปะ แต่ว่าน้องโตะเอาสิทธิ์ของคืนอะมาใช้วันนี้แล้วพรุ่งนี้น้องโตก็เดินทางออกไป8 โมงก็ไปทานระหว่างทางก็ไปเที่ยวลานลาอะไรก็ว่ากันไปก็ลอง manage กันดูอันนี้ความรู้สึกว่าน้องโตว่าเจ๋งเพราะว่าเราไม่เสียสิทธิ์อะไรไปเลยเราลองคิดดูว่านี่คือ5 โมงแล้วทีถึง4 ทุ่มหน้าตาอาหารก็อลังการแบบนี้เลยจ้ะสิทธิ์ใช้ตามท่านนะคะมี2ท่านก็เลือกเอาไม่ใช่ว่าแบบว่าสั่งมา3เซตอย่างนี้ไม่ได้นะคะก็คือหมายว่าน้องโต1เซตผู้ช่วยน้องโต1เซตก็ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเนอะ เราจะกินแล้ว นี่หมูผัดน้ำเลียบข้าวต้มก็เป็นข้าวกล้องดีต่อสุขภาพ น้ำเลียบอร่อยรสชาติเป็นรสชาติแบบอาหารดีอ่ะเข้มข้นหอมเจ๊ปูผัดไข่ของโปรด รสเหมือนแม่ทำเลยอ่ะ รู้สึกดี ที่มีสิ่งนี้ ผักกรอบนางกินทุกอย่างเลยอ่ะ ยำผักกาดดองก็แบบยำยำยำถึงเครื่องนางหิวมั้ง เซ็ตข้าวต้มแบบ เซ็ตข้าวต้มดีมาก คือเอาจริงๆอาหารที่เขา มาจนถึงห้องไม่ได้ไปกินร้านบุฟเฟ่ต์ก็จัดเต็มมากนะ อร่อยอะอยากรู้ไหมว่าพริกหนุ่มดีปะชิมเล่นๆชิมเล่นๆ พริกหนุ่มก็คือ ถึงเครื่องถึงเชียงใหม่แล้ว ไส้อั่วล่ะ ดีอ่ะ คือถ้าคนตื่นมาเช้าทันถึง10 โมงก็ลงไปทานข้างล่างบุฟเฟ่ต์แล้วใครตื่นสายหลังจากนั้นก็สั่งขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้ทั้งเซตแบบนี้นะฮะถึง4 ทุ่มเลยอลังการ happy ไปแหละ แล้วก็สำหรับในส่วนของโรงแรมเรานะคะในช่วงหนึ่งพอสายๆก็จะเป็นบาร์ใครที่เป็นสายชิลๆนั่งแบบเป็น vibe แบบดีๆแบบนี้นะก็จะมีเครื่องดื่มม็อกเทลค็อกเทลที่แบบ create ขึ้นมาให้เราแบบนี้พิเศษพิเศษเลยบรรยากาศดีมากสำหรับที่นี่สินนโตชอบมากๆเลยเดี๋ยวเรื่องราวของเชียงใหม่ลำพูนของเรายังคงเที่ยวกันต่อติดตามได้ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย